สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ quest คอกม้ากันนะคะ quest นี้นะคะ ขั้นตอนแรกเขาบอกว่าให้เราไปซื้อกล้องดูดาวเราซื้อแล้วนะที่ร้านเอ่อของอดิเรกแล้วเราก็เข้าไปในเกาะนะคะ นี่นะคะเราไปบ้านหลังนี้ บ้านของอืมเดี๋ยวนะ บ้านของทับทิมกาลยานะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเอากล้องดูดาวมาค่ะ นี่นะ ขั้นตอนที่สองเขาบอกว่าให้เรากดที่กล้องดูดาวนะคะ อันนี้ นะ บอกว่า ให้เรานะคะ กดที่สะพานไปคอกม้า กดที่คอกม้า เออ นั่นแหละ มันอาจจะช้านิดนึงนะคะน่ะกดที่นี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า ให้เรานะคะ กดที่ชั้น เอ้ยกดที่โทรศัพท์นะคะ แล้วก็กดที่โทรศัพท์ กดที่โทรศัพท์ บ้านหลังนี้มีโทรศัพท์ไหมเนี่ย ไม่มีนะคะ ก็ซื้อโทร โอ๊ย นี่นะคะ แล้วกดที่โทรศัพท์เนาะ กดอันที่ สามนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้เรากดที่ชั้นหนังสือนะคะ อันที่หก กดที่ชั้นหนังสือนี่นะคะ อันที่หกนะคะ นี่ ใช้สคริปต์เลยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้เรากดที่โทรศัพท์นะคะ โอ้ยโอ้ย กดที่โทรศัพท์ นี้นะคะ อ่าแล้วเขาก็บอกว่าให้เรากดที่คอม นะคะ กดอันที่สามคอม คอม บ้านเธอมีคอมไหมไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราซื้อคอมก่อน คอมเอาแบบสีหวานแหววแล้วกันเนาะ เราอยากได้แบบนี้ โอเค อืม แล้วตรงนี้แล้วกัน กดที่คอมนะคะ กดอันที่สามค่ะ อันนี้ อ่ะ แล้วเขาก็บอกว่า ให้เรากดสร้างคอกม้านะคะ เราก็ไป เราก็ไปที่คอกม้าเลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้อาจจะนานนิดนึงเนาะ เพราะว่าไปแบบช้าๆ ปกติจะเร็วๆ นี่นะคะ กดสร้างเลย เราก็ใช้สคริปต์เลยนะคะ แล้วก็ให้เรากดเข้าไปนะคะ แล้วก็ เรียกซิมมานะคะ ก็จะเรียก ซิมมานะคะ แล้วเขาก็บอกว่า ให้เรากดที่ ก้อนเมฆนะคะ ใช้สคริปต์เลย แล้วเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยเรียกซิมมาอีกสี่คน แล้วก็เรียก หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า ครบแล้วนะคะ ก็สี่คนนะ แล้วก็เขาก็บอกว่า ให้ไปทำความสะอาดนะคะ ก็ทำตามที่เขาบอก โอ้ย นี่นะคะ เราทำตามที่เขาบอกเลยนะ อ่ะครบหมดแล้ว เราก็ใช้สคริปต์ไปเลยค่ะ เราก็กดนะคะ โอเค เราก็ใช้สคริปต์เลยค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ เราก็กดใช้สคริปต์เลยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า ให้เรา กดที่ทีวีนะคะ แล้วก็ กไปบ้านหลังนี้แล้ว ของ คามินอ่ะ กดที่ทีวี นี่นะคะ ทีวี กดที่ทีวีอันที่สองนะคะ นี้ ที่สคริปต์เลยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยไปที่คอกม้านะคะ ไปที่คอกม้ากดคุยกันอันที่เจ็ดนะคะ กดคุยกัน อันนี้นะคะ กดแล้วก็กดสร้างคอกม้าอันนี้นะคะเอา เอานะ แป๊บนึง เขาบอกว่าให้เรากดคุยกันอีกนะคะอันที่เจ็ด นี่นะ แล้วเขาก็บอกว่าให้เรากดสร้างคอกม้านะคะ นี่นะ แล้วเขาก็บอกว่าให้กดที่โทรศัพท์นะคะ ให้กดที่โทรศัพท์ โอ้ยแดด กดที่โทรศัพท์นะคะ กดอันที่สามนะ บ้านเธอก็ไม่มีโทรศัพท์โอ้ย เราชอบเลือกบ้านหรูๆที่ไม่ค่อยมีโทรศัพท์อะไรแบบนี้ นะคะกดอันที่สาม เอสเลยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า ให้กดซื้อม้านะคะ ซื้อม้านะคะ
กระตังไปอยู่ในกล่องมันในกระเป๋า
กดซื้อม้า โอ้ยกดซื้อม้าเราซื้อตัวนี้แล้วกัน นะคะแล้วเขาก็บอกว่า ให้เรากดซื้อม้าแล้วกด ให้อาหารนะคะนี่กดอันนี้ เราใช้สคริปต์ละโอเคค่ะก็เสร็จ quest แล้วนะคะต่อไปก็จะเป็น quest เด็กหัดเดินนะคะโอเควันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย